ขาตั้งรอกนะครับ ขาตั้งรอกเบสผมจะมีหลายสีนะครับ อมเขียวน้ำเงินแดง แล้วก็ ถ้าไม่ต้องการกันใสก็มีครับใส อันนี้สามารถขยับได้นะครับ เพื่อระยะขาลอกบางทีขาลอกคนละยี่ห้อคนละรุ่นก็ไม่เท่ากัน แล้วก็มี ขนาด อันนี้ใหญ่เล็กนะครับ เล็กนี่ก็สำหรับรอกตีเหยื่อปลอม หยดน้ำตีเหยื่อปลอมรอกเบสตีเหยื่อปลอมนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่ก็รอกเบส นะครับสามารถใส่ เสร็จแล้วเราก็ ปรับระยะได้ นะครับ ตัวนี้ก็ขาจะเล็กกว่าตัวนู้น สามารถใส่แล้วก็ ปรับระยะได้ นะครับ ใส่แล้วปรับระยะได้ มันก็หมดปัญหาเรื่องขนาด วางไม่พอดี นะครับ อันนี้จะเล็กกว่าอันนี้จะใหญ่กว่า แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่แบบว่า ต้องสั่งทำนะครับ ตัวนี้นะครับสั่งทำสกรีนได้อะไรได้แล้วก็เหมือนกันเลื่อนได้เหมือนกันต้องสั่งทำสีแล้วแต่ตกลงกันครับว่าจะสั่งสีอะไรแบบไหน ได้ทั้งหมด แต่สีก็ต้องดูว่า บางอันสีไม่มีจริงก็ไม่สามารถทำได้ นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือ อย่างนี้ครับเป็นชุดอย่างนี้เลย ไปเป็นชุดอย่างนี้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนเล็กหรือใหญ่ก็ได้ สามารถเปลี่ยนได้เลยบางคนอาจจะมีรอกหลายไซส์หลายแบบ บางทีตัวนี้เอาไปใช้ต้องเปลี่ยนใส่ตัวนี้ตัวนี้โชว์ไว้ก็ได้นะครับ เป็นชุดอย่างนี้ก็มี โอเคนะครับขอบคุณมากครับ